สวัสดีครับ เปิดแพ็คคู่นะครับ ตัวผู้ตัวนี้ก็จะเป็นหลานพายุ สายแม่จะเป็นบิ๊กกัปแดงปืนกลปีใหม่เทา35,000นะครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับไก่เสา ตัวนี้ก็จะเป็นหลานพายุเหมือนกันนะครับ แม่ก็จะเป็นสายแจ้ลำปางลงหมี่นะครับ แม่นี้เพิ่งไข่เสร็จนะครับ ไก่เสานะครับเพิ่งไข่ทิ้งมานะครับ ตัวผู้ตัวนี้ก็สวยมาก เปิดราคาเบาๆนะคู่นี้ ตัวผู้นี้ น้ำหนักตอนนี้อยู่ประมาณสัก2 24 25นะครับไก่ประมาณ ใกล้ๆจะ7 เดือน ชอบก็ทักมา มาดูอีกคู่นึง จะเป็นลูกไก่3 เดือน คู่นี้นะครับ คู่นี้จะเป็นผู้บวกผู้นะครับ สวยมาก จะเป็นหลานนิวเยียนะครับจะเป็น สายพ่อก็จะเป็นนิวเยียเยียเก้าหน้าสิงห์ดำโดเทา35,000นะครับคู่นี้ สายแม่ก็จะเป็นพายุบวกแสนกลบวกแดงหล่อ บวกเขาหรือลั่นนะครับ กระดูกโครงสร้างดีมาก ใครที่ชอบแข้งหน้า หน้าหงอนคมๆแม่นๆนะครับ คู่นี้ เป็นผู้บวกผู้นะครับ กระดูกโครงสร้างดีมากนะครับคู่นี้ ไก่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับไม่มีตำหนินะครับ สวยมากนะครับ ใครชอบก็ทักมา ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ